สวัสดีเพื่อนๆที่ท่านนะครับ นะครับ วันนี้ถือเป็น บรรยากาศที่ดีนะครับ เป็นวันที่อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าก็ มีแดดออกอ่อนๆนะครับ แล้วก็ครึ้มเมฆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเมฆหนาวหรืออะไร เพราะว่าตอนนี้อากาศ ข้างล่างค่อนข้างเย็นนะครับผม ตอนนี้อยากไป เที่ยว มากเลยนะครับ อยากไปเปิดหูเปิดตาตามภูเขา ตามอะไรอย่างเงี้ย ได้เอาบรรยากาศเย็นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ชี้แจงบางอย่างนะครับ คือ อุปกรณ์ที่ผมสั่งมา ในอินเทอร์เน็ตนะครับ บางตัวนะครับ จริงๆมันไม่ใช่บางตัวหรอก มันเป็นชิ้นส่วนที่อุปกรณ์ที่แบบว่า ที่จะติดตั้งเข้ากับ แผงข้างเนี่ยนะครับ คือสั่งมาแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็คือผมก็ได้คิด ตั้งแต่ที่แรกแล้วหวั่นๆใจอยู่นะครับ ว่ากลัวสั่งมาแล้วใช้การไม่ได้นะครับ <coughs> มันก็คือ อืม ตัวกรอนนะครับ ตัวกรอนไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็คือช่วงที่มันอยู่ข้างนอกนะครับ ผมได้จี้กับแบตโดยตรงนะครับ มันก็ดีดแรงอยู่ตับปักปักเนี่ยดีดแรงมาก ผมก็นึกว่ามันจะโอเคแล้ว แต่ พอผมเอามือจับนะครับ ช่วงที่ดีดเปล่าๆด้านนอกเนาะผมเอามือจับดึงไว้ แล้วจี้แบต ปรากฏว่ามันดึงไม่เข้า ผมก็ เริ่มตังหงิดใจแล้ว เริ่มกลัวๆแล้ว จริงๆ ความกลัวนี้ ผมคิดมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะสั่งมาแล้ว ผมว่ามันจะดึงไหวไหมอย่างงี้ผมก็เกรงอยู่ แต่ว่าเห็นการ ที่เขาไปรีวิวใน YouTube เนาะผมก็ดูว่าเออ มันก็น่าจะใช้ได้ น่าจะสะดวก คือเราไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรอีกเลยไงนะครับ เพราะว่าผมเจาะตัวช่องมือเปิดเออมือจับเปิดตัวนี้แล้ว ก็คือก่อนเนี่ยก็คือใช้เป็นไฟฟ้าวิ่งเข้ามา แล้วก็ เดินระบบก็คือน่าจะเสร็จนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมายึดนะครับ พอมายึดเข้ากับแผงข้างนะครับ กับแผงท้ายอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เดินระบบไฟ ผมก็ได้ทำการ ลองตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบเวลาสมมติว่าเราปิดลงไปมะเนี่ยตัวนี้มันจะมาอยู่อย่างนี้นะครับ ไอ เดือยตัวนี้มันก็จะเนี่ยเข้าเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาล็อกอยู่อย่างนี้นะฮะ พอเวลาปิดลงไปปุ๊บนะเนี่ยมันก็จะเลื่อนเข้ามา อ่าล็อกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหม มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับ พอเราเข้าไปเสร็จนะครับ มันมีแรงดันนะครับ แรงดีดนะครับเพื่อฝาท้ายเนี่ยก็คือมันจะ พยายามดีดตัวออกมาข้างนอกใช่ไหมมันก็เลย ทำให้เกิดการเนี่ยการงัดการอะไรเขาเรียกนะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยตรงนี้มันมียางนะครับ เนี่ยมันมียางผมเดินยางตัวนี้เนี่ยให้มันมากดกับตัวนี้หนึ่งเพื่อเป็นตัวกันน้ำแล้วก็ตัวกันเสียงเวลารถวิ่งรถอะไรเงี้ยคือไม่ให้ แผ่นตัวนี้มาโดนกับเหล็กกันโดยตรงไม่งั้นมันจะเกิดเสียงดังปักปักปักเวลาสารวิ่งไปนะครับตัวนี้ก็คือมันจะเป็นตัวกันเสียงเนี่ยผมดีดมาก็คือเวลาเราปิดลงไปสนิทเนี่ยนะครับ มันจะเกิดแรงต้านแรงดีดขึ้นมาแล้วทีนี้พอเกิดแรงต้านแรงดีดพอตัวนี้สมมติว่าตัวนี้ล็อกแล้วนะครับมันก็จะคล้ายๆว่ามันดึงลงมาอย่างนี้ตลอดเพราะว่าตัวนี้มันพยายามจะดีดขึ้นนะครับ เห็นไหม ปรากฏว่าพอต่อระบบไฟเข้าไปดู มันชักกลับไม่ได้เลยนะครับคือแรงดึงกลับมันไม่มีนะครับ เอาง่ายๆเลยคือแรงดึงกลับจากตัวล็อกนี่มันไม่มีนะครับแรงเยอะไม่พอนะครับผม ถ้าใครคิดว่าจะเอามาใช้นะครับผมว่าเก๊ะ ตามเก๊ะตามอะไรเนี่ย ถ้าเป็นเก๊ะที่แบบว่ามันไม่มีแบบแรงอัดที่แบบว่าเราจะต้องกดลงไปเผื่อสักระยะหนึ่งแล้วค่อยให้มันล็อกเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม สมมติว่าอย่างนี้ใช่ไหมพอเราปิดลงมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องกดลงไปอีกเพื่อจะให้มันถึง เดือยล็อกให้ให้มันพ้นพูดง่ายๆเดือยล็อกให้มันพ้นตัวนี้เนี่ยเพื่อให้มันเข้าอย่างนี้ ครับปรากฏว่ามันดึงกลับไม่ได้นะครับถ้าใครคิดจะเอามาใช้นะถ้าเป็นเก๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่มีแรงต้านแรงดึงผมมันก็น่าจะใช้ได้แต่ผมว่า ไม่แนะนำดีกว่า ให้ใช้เป็นระบบแมนนวลแบบแบบมือนะครับน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับอันนี้ ผมถือว่าผมพลาดนะครับพลาดมากแต่ ราคามันสูงไหมมันก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันก็ตัวละสี่สิบกว่าบาทเนาะตอนนั้น บางคนอาจจะบอกว่า กะจะอยากได้แบบ ยังไงนะ ความสบายนะ มันก็ใช่ครับบางทีผมว่าผมระบบไฟมันอาจจะง่ายกว่าคือเราไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรแค่เดินระบบไฟให้มันเฉยๆนะครับแต่ไปมาระบบแมนนวลน่าจะชัวร์ที่สุดก็คือมันอาจจะลำบากในการตอด ปิดเปิดอะไรเงี้ยคือเราต้องใช้กุญแจล็อกเงี้ยคือมันจะเยอะขั้นตอนเกินไป แต่ถ้าเป็นตัวกรไฟฟ้าตัวนี้ก็คือผมจะเอาระบบเซ็นทรัลล็อกของรถยนต์นะครับวิ่งเข้ามาผ่านรีเลย์นะครับแล้วก็มาจ่ายไฟให้ตัวนี้ก็คือถ้าเราล็อกรถยนต์ไฟก็ไม่จ่ายมาให้ตัวนี้ก็กดทำงานไม่ได้เงี้ยความคิดผม นะครับปรากฏว่าตอนนี้ ใช้ไม่ได้นะครับถ้าใครคิดจะใช้นะครับอย่าอย่าคิดนะครับเอาเอาแบบว่า เมนวลดีกว่านะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะได้คลายออกนะครับแล้วก็คงจะเป็นตัว กรบีบอัดนะครับที่ผมสั่งมาตอนนี้มันยังอยู่ที่จีนอยู่นะครับผมสั่งมายังมาไม่ถึง ตัวนั้น เยอะไหมแพงไหมมันก็ ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าผมก็หาร้านที่มันถูกที่สุดแล้วนะครับ ตกตัวร้อยกว่าบาทนะครับผมหกตัวนะครับ <coughs> ถ้าใครคิดจะมาใช้นะครับ ให้ยกเลิกความคิดตัวนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องพิจารณาเอาถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ว่า งานที่จะมาใช้เนี่ยมันมีแรงดึงแรงต้านกับตัวนี้ไหมนะครับมันเพราะตัวนี้แรงดึงกลับมันแทบไม่มีเลยผมบอกตรงเลยแต่ถ้าเอามาจี้กับพวกแบตเปล่าๆเนี่ยมันจะดีดแรง ปัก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 เลยล่ะ ครับ โอ้ยเซ็งเลย ใช้การไม่ได้อุตส่าห์ วัดแบบวัดอะไรมาครับ ถ้าใครคิดจะใช้ให้ยกเลิกไปเลยนะครับผมให้ใช้แบบแมนนวลดีที่สุดนะครับ ผมก็ รอของตัวนั้นมาอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าผมก็ ก่อนที่ของตัวนั้นจะมาผมก็จะมาทำพวกยางพวกอะไรรอเนาะพวกยางกันเสียงเนี่ยผมก็จะวิ่งติดไล่เดินระบบไฟอะไรไว้รอเลยนะครับ เพราะผมสั่งไฟนีออนมาผมจะมาติดตัวนี้นะครับตอนนี้ทีแรกผมว่าจะสั่งมาสองสามหลอดทีเดียวตอนนี้ผมไม่กล้าแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าสั่งมาแล้วปุ๊บความสว่างมันจะเท่ากับที่เราต้องการไหมนะครับผมจะสั่งมาหลอดเดียวก่อนถ้ามัน work ค่อยสั่งใหม่ดีกว่านะครับน่าจะเป็นการสิ้นเปลือง ที่น้อยนะครับ แล้วผมก็ได้สั่งตัว สวิตช์ dimmer นะครับตัวหรี่ไฟนะครับผมตัวหรี่ไฟสิบสองโวลต์เนาะเวลาเราเปิดกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ลานโล่งๆคนเดียวไม่มีใครอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเราก็เปิดให้สว่างไปเลยยังได้นะครับแต่ถ้า อยู่ท่ามกลาง พี่น้องที่เราไปกางเต็นท์ไปแคมป์กับคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นไฟจะสว่างมากก็ไม่ดีนะครับมันจะไปรบกวนคนอื่นเขาที่เขาเล่นตะเกียงเล่นอะไรกันอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยสั่งเป็นตัว dimmer เพื่อลดแสงนะครับถ้าไปอยู่ท่ามกลาง คนเยอะๆเราก็จะ หรี่ไฟลงนะครับ หรี่ไฟเบาลงอย่างเงี้ยให้มันสลัวสลัวหน่อยนะครับ ถ้าใครคิด จะไปใช้ก็ยกเลิกนะครับ <laughs> ยกเลิกความคิดผมขอเป็นหนูลองยานะครับผมขอเป็นหนูลองยาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วกันนะครับผมว่าเออมันใช้ไม่ได้นะซื้อมาอย่างนี้จะได้ไม่ต้อง อ่า จะไม่ต้องคิดใช้กันนะครับ ว่ามันมันไม่เหมาะนะครับ มันไม่เหมาะกับ ประตูที่มันมีแรงอัดแรงดึงต้านหน่อยนะครับ ถ้ามันปิดเข้าไปชนแล้วอยู่เลยเนี่ย โอเคถ้าแบบนั้นใช้ได้แต่ประตูมันจะหลวม เวลาวิ่งไปมันจะคือก็แค่แค่แค่อย่างนี้นะครับมันจะกระพือนะครับมันก็ไม่ดี ทำ เนี่ยเมื่อคืนก็นั่งกิน ปลานี่กับแฟนปลาเผาปลานิลย่างเกลือนะ เผาเกลือใช่ไหม ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้อันนี้ผมเพิ่งมากางเมื่อกี้เมื่อกี้มันมียางฝนนิดหน่อย แต่ว่าเย็นนะเย็นโอ้ คิดถึงบรรยากาศเลยเนี่ยผมต้องรีบทำให้มันเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเอาให้เสร็จปีใหม่ให้ได้นะครับเดี๋ยวระบบไฟค่อยๆไล่เป็น มันคงจะจบไม่ง่ายนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์อีกต้องข้างบน มันต้องใช้ เนี่ยครับข้อผิดพลาดที่เกิดนะครับผมก็เลยมาแจ้งนะครับเพื่อเอ่อ ให้มันเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรนะ ชี้แจงปัญหานะครับเผื่อใครจะหากรตัวนี้อยู่นะครับให้ยกเลิกไปเลยนะครับผม ไม่ต้องไปคิดจะซื้อ นะฮะ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าซื้อมานี่จะใช้อะไรอีกเนี่ย น่าจะใช้อะไรไม่ได้เพราะว่ามัน แต่ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเป็นงาน diy อย่างอื่นนะเอาไป ทำเตะตัวอะไรเตะเซ็นทรัลล็อกยังเตะไม่ได้เลยแบบเนี้ยนะครับดึงไม่ได้เนี่ยนะครับผม เดี๋ยว คือปัญหามันนะไอตัวที่สั่งก่อนบีบอัดตัวนี้มาก็คือเวลาล็อกรถเนี่ยเราต้องคอยใช้กุญแจของใครของมันอย่างนี้ล็อกนะครับผมอาจจะไม่ใช้หรอก แต่ผมอาจจะเอาเป็นเซ็นทรัลล็อกของรถยนต์อาจจะติดเข้าตัวหนึ่งก็คือตรงข้างมันอาจจะเปิดได้อย่างเงี้ยนะแต่ตรงกลางมันจะล็อกไว้นะครับผมจะทำตัวหนึ่ง อย่างนั้นก็กดรีโมทเอาเลยอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราปลดล็อกรถ เวลาเราปลดล็อกรถปุ๊บก็ให้ตัวนี้ทำงานไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาวิ่งเดินเปิดตัวนี้น่าจะโอเคกว่านะครับผมคิดอย่างนั้นนะ ไม่ต้องใช้สวิตช์ปลดล็อกแล้วทีนี้นะครับรถล็อกตัวนี้ก็ล็อกตาม แค่เรามากดล็อกตัวนี้ให้มันล็อกกดด้านข้างลงไปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จถ้าล็อกว่าผมจะทำอยู่หรอกเดี๋ยวดูก่อนนะครับ พอมันมาเกิดปัญหาตัวนี้ก่อนผมเลยยังคิดไปทางอื่นไม่ถูกเลยนะครับผม โอ้ยเซ็งว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เดี๋ยว เนี่ยตัวนี้ ที่ผมลองนะครับ พอลองเสร็จปุ๊บจี้เนี่ยผมตัดสายอะไรออกหมดแล้ว มัน พอจี้เสร็จมันไม่มีแรงดึงกลับเลยนะครับผม ก็เลยไม่ได้กดล็อก ให้มันอยู่เงี้ยแหละ นี่จะเป็นตัวโชคอะไร โชคอะไรก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เสร็จ เดี๋ยวค่อยเก็บงานสีตัวไหนถลอกก็แล้วก็ค่อยมาไล่เก็บไล่เนี่ย โอ้ตายตายตาย พลาดได้ไง ไม่น่าเลยเพราะว่ามัน ผมคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่ผมสั่งแรกๆว่ามันจะดึงไหวไหมมันก็เอะใจอยู่นะครับก็ชั่งใจอยู่แต่ว่าก็ คิดว่าเอาวะมันราคา พอสั่งเบ็ดเสร็จสี่เอ้ยหกตัวนี้มันก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ สี่ ประมาณสามร้อยนิดๆนะครับผมก็เลยเออมันก็ไม่ได้นี่ลองมาลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับแล้วก็เผื่อเป็นแนวทางถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ก็เผื่อเป็นแนวทางพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ให้ยกเลิกความคิดนี้ไปเลยนะครับผมเอาแบบเมนนวลมือดีที่สุดนะครับ ถ้าเราอยากได้เซ็นทรัลล็อกนะครับถ้าเราอยากได้เซ็นทรัลล็อกค่อยมาทำแต่ที่ผมว่าเนี่ยน่าจะ น่าจะได้นะครับน่าจะได้เดี๋ยวผมจะลองทำนี่แหละให้ผมเป็นหนูลองยาคันแรกเลยดีกว่านะครับเผื่อมันเป็น แนวทางให้ใครได้นะครับเผื่อเอาไปทำตามนะครับผม ผมจะใช้ระบบไฟ central lock จากรถยนต์นะครับผม มาเตะปลดก่อนปุ๊บเนี้ยพอเราล็อกรถ ตัวนี้ก็จะไม่จ่ายไฟมา ตัวกลางมันก็จะล็อกให้นะครับ แต่ นะครับ แต่เราต้องมาคอยล็อกตัวนี้ตัวข้างอยู่ดีนะครับ ตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดมันจะง้างจริงๆมันก็ง้างได้แหละ แต่ว่าเราก็เอาแบบว่าการล็อกแบบว่าเออไม่ให้ใครง้างได้ง่ายๆเนาะเพราะให้ให้มันล็อกตัวกลางไว้อยู่นะครับ เต็มที่ก็ง้างได้ข้างๆนั่นแหละแต่มันคงจะ ถ้ามันเอาขนาดนั้นถ้ามันยังงัดขนาดก็ให้เอาไปเถอะนะครับ <laughs> เผื่อมีของมีค่าอะไรในรถนะผมก็จะทำเผื่อเพราะถ้าดูแล้วถ้าใช้กุญแจนี่มันไม่น่าจะสะดวกนะครับ มันต้องคอยพกกุญแจไปเรื่อยนะครับ แต่ว่ามัน ถ้าไปจอดไกลๆที่เราก็อาจจะใช้กุญแจเสริมนะครับ ล็อกสองสามชั้นเลยทีเนี้ย ครับ แต่ถ้าวิ่งไปเงี้ย ถ้าวิ่งไปแคมป์ไปอะไรเงี้ยนะครับ ผมอาจจะปลดล็อกไว้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจก็คือจะล็อกแค่ด้านข้างตัวนี้ สี่มุมโอ้ยหกมุมนะครับ ทั้ง แผงข้างอย่างละสองแผงท้ายสองแผงข้างตัวนี้อีกสองอย่างเงี้ย แล้วก็มาเป็น central lock ตัวกลางนะครับ อาจจะประมาณนั้นนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวผม คงต้องมาติด ยาง กันกระแทกนี้อีกเพราะว่ามันเพิ่งมา เพิ่งสั่งของมา เนี่ยตัวนี้ นะครับผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นร่องตัวกลางหน่อย ร่องตัว เนี่ยร่องยางตัวกลาง มันก็จะลงกับร่องเหล็กขอบตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกันนะครับตัวขอบนี่ก็คือจะเป็นตัวกันน้ำเป็นตัวดามแข็ง ไอ้ตัวตัวนี้เนี่ยตัวฉากตัวนี้นะครับ มันก็จะลงในร่องนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวดามทำหน้าที่ตัวดามแข็งแล้วก็กันน้ำในตัวอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ตัวยางเนี่ยอาจจะเป็นตัวกันแบบละอองน้ำเวลาเราวิ่งเนาะเวลาฝนลงนี่ปุ๊บมันอาจจะมีลมเล็ดลอดเข้ามาสาดไปข้างในได้นะครับ ยังไงก็ดูให้เป็นวิทยาทานเอานะครับ ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็อย่าใช้นะครับผมขอเป็นหนูลองยาไว้แล้วกันเพราะว่ามัน มันบางทีมันหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบางทีมันก็หาได้ไม่ครบหรอกบางที จะไปดูจากพี่ๆคนอื่นเขามันมันก็บางบางทีมันอาจจะเราก็ทำไม่สะดวกนะครับยุ่งยากกับเรา ผมก็เลยคิดว่าเออลองทำพวกนี้อย่างนี้ดูแต่มันก็พลาดนะครับ บางทีของ diy ชิ้นแรกเนี่ยนี่แหละครับปัญหามัน ถ้าเป็นถ้ามีคันที่สอง ที่สามไปมันก็คงง่ายแล้วล่ะพอเราเจอปัญหาตัวนี้ไปเราคงไม่เอามาใช้อย่างนี้ไงเราก็เล็งใส่กับตัวนั้นเลย ราคามันก็จะได้ถูกลงนะครับแต่ตอนนี้ราคาของผมมันก็นี่แหละมันไปเสียกับของ ที่มันเสียไปนี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ โอเคเนาะก็คงมีประมาณนี้ครับมาแจ้ง ข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบนะครับว่าการผิดพลาดเนี่ยผิดพลาดจากอะไรนะครับผม การทำนี่ งาน diy เนี่ยย่อมมีการผิดพลาดได้ตลอดเวลานะครับผม มันไม่มีอะไร perfect ให้เราหรอก คิดแต่ทำต้องทำใจตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อพลาดเผื่ออะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่พลาดนี่ยังไงเราก็เชื่อไม่เสร็จนะครับยังไงก็ไม่เสร็จ เพราะงานพวกนี้มัน มันมาแล้วมันมาไม่ได้สมบูรณ์นะครับเราต้องมาติดตั้งมา คิดแปลกแหวกแนวอะไรออกไปอีกนะครับ โอเคเนาะนะครับผม ดูเป็นตัวอย่างเอานะครับการผิดพลาด <laughs> นะครับโอเคครับผมครับสวัสดีครับ